โดนแกงแล้วน่าจะไปแล้วไปกินน้ำก่อน
และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับทุกคนวันที่พี่เจอมาม่าคูณสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะนำมาม่าเผ็ดคูณสามไปแกล้งพี่ทูลกันนะครับโดยการที่เราจะไปแกล้งในวันนี้เนี่ยเราจะใช้สูตรใหม่เราจะใช้เป็นสูตรแข่งกินกันซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่ามาม่าตัวที่พี่ตะวันกินเนี่ยไม่เผ็ดเลยแต่ตัวที่พี่ทูลกินเนี่ยจะเผ็ดมากๆเราจะมาโกหกพี่ทูลว่าถ้าพี่ทูลกินหมดเร็วกว่าโมเนี่ยโมให้สามร้อยบาทก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการแกล้งมาม่าเผ็ดในครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า Let's go พี่ทูล
เงา
วันนี้เราจะมาแข่งกันใครกินได้เร็วกว่าคนนั้นได้เงินสามร้อยบาท
ได้จับไป
โอเคนะ
จัดไป
นั่นไงเห็นปะหิวตังอ่า แข่งกัน
แกงหรือเปล่าวะ
อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันลองชิมไหมล่ะมันแค่ต่างกันแค่สี
พี่ต้องรู้นะพี่ต้องรู้นะ
โอ้คิดเองก็คือใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะนะพร้อมนะครับเฮ้ยเอาแล้ว
หาเล้งแล้วโดนแล้วโดนมาแล้ว
เป็นไรบ้างครับ
ทางเป็นเลยเนาะเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า
เป็นไงอาการตอนนี้มันเป็นไง
เพ่ดิ